बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำเอาเรื่องหนุมานหลวงพ่อสุ่นมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ หนุมานหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นของที่หายากเป็นของที่พบเจอได้ยากนะครับ และยิ่งที่มาที่ไปชัดเจนนั้นก็หายากยิ่งนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องที่รู้จักกับพี่น้องที่อยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอ เข้าสู่เรื่องราวนะครับ วันนี้เราจะเอาเรื่องหนุมานหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลแห่งจังหวัดนนทบุรีมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเรื่องเสือเนี่ยต้องหลวงพ่อปานนะหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเรื่องเสือต้องหลวงพ่อปานหนุมานต้องหลวงพ่อสุ่นนะครับ นี่คือหนึ่งในเมืองไทยเลยนะครับหนึ่งในเมืองไทยสำหรับเรื่องหนุมานนี่ต้องหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลนะครับจังหวัดนนทบุรี วัตถุมงคลเหล่านี้ผมได้มาจากตระกูลเก่าแก่นะครับที่ท่าน น่าจะอ่อนกว่าหลวงพ่อสุ่นไม่กี่ปีนะครับสำหรับท่านที่เก็บเนี่ย นะ ผมก็ได้จากตระกูลนี้มาเยอะนะท่านเป็นผู้ที่ใฝ่ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระคาถาอาคมเรื่องวิชา อาคมนะครับแล้วก็เรื่องวัตถุมงคลของพระคณาจารย์ยุคเก่าๆเนี่ย ซึ่งเกิดอยู่ในยุคท่านนี้ท่านก็เดินทางไปเก็บมาไว้ที่บ้านของท่านนะจำนวนมากนะเนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่มากบารมีนะครับก็เลยเก็บมาเนี่ย ที่ผมได้มาทั้งหมดนี่ก็คือจากบ้านของท่านนะครับปัจจุบันนี้ของเหล่านี้ตกมาอยู่ที่ลูกของท่านก็90กว่าแล้วนะครับลูกของท่าน90กว่าตัวท่านเองนั้นได้เสียชีวิตไปประมาณ50กว่าปีแล้วนะครับ ของเหล่านี้ ผมได้รับต่อมาอีกทีหนึ่งจากลูกสาวของท่านจากลูกของท่านนะครับ อายุประมาณ90นะครับ ก่อนจะชม หนุมานของหลวงพ่อสุ่นเนี่ยเราก็มารู้จักประวัติคร่าวๆของท่านนิดนึงนะครับ หลวงพ่อสุ่นเนี่ยท่าน เป็นชาวจังหวัดนนทบุรีโดยกำเนิดนะฮะแต่ว่า ประวัติในเรื่องการเกิดปีไหนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่า ประเมินเอาว่าท่านน่าจะเกิดในราวปีพ.ศ. 2400 03 04 05 06 07 08เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วท่านครบบวชท่านก็บวชที่วัดศาลากุลนี่แหละนะครับ พอบวชเสร็จท่านก็เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยนะครับ หลังจากนั้นเจ้าวาดองค์เก่า มรณภาพนะฮะ ด้วยการประพฤติปฏิบัติดีจนเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมเนี่ย ญาติโยมก็เลยนิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าวาดองค์ต่อมานะครับ นี่อันนี้ประวัติของท่าน ช่วงที่ท่านเป็นลูกวัด ท่านก็ ปลูกต้นไม้อยู่สองต้นนะครับเขาเรียกว่าต้นลักกับต้นพุทธซ้อน นะครับ ท่านก็พยายามทำ เขาเรียกว่าทำน้ำมนต์ทุกๆวันเอามาลดต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้จนเจริญเติบโตนะครับ หลังจากที่ท่านเป็นเจ้าวาดแล้วต้นไม้พวกนี้เจริญเติบโตแล้วเนี่ยพอได้ เวลาหรือมันโตเต็มที่แล้วนะครับ ท่านก็ทำพิธี ขุดต้นไม้ทั้งสองต้นนี้นะครับ เอามาทำพิธีแล้วก็เอาไปตากแห้งหลังจากนั้นก็ให้ช่างแกะเป็นพวกหนุมาน นะหนุมานที่แกะจากต้นลักต้นพุทธซ้อนนะครับ แล้วพอถึงวันเสาร์เขาว่าพอถึงวันเสาร์เนี่ย ท่านก็จะให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยนะครับ เอาลิงหรือหนุมานเหล่านี้ ที่อยู่ในบาตรของท่านเนี่ยเอาไปให้ท่านอยู่ในโบสถ์นะครับ แล้วก็ปิดประตูโบสถ์ทั้งหมดลั่นกลอนทั้งหมดนะครับท่านก็จะทำการอธิษฐานจิตปลุกเสก ตามวิชาการที่ท่านได้เรียนมาแล้วหลวงพ่อสุนเนี่ยท่านได้เรียนมาจากไหนก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครกล้าถามด้วยนะครับ ท่านจะปลุกเสกทุกวันเสาร์นะครับหลังจากปลุกเสกอยู่ในโบสถ์เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามาที่กุฏิปลุกเสกต่อแล้วหลังจากนั้นจึงเอานำมาแจกจ่ายให้กับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา นำไปใช้ แล้วเกิดปาฏิหาริย์มากมายปาฏิหาริย์ทางด้านเมตตามหานิยมปาฏิหาริย์ทางด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด มหาอุด อิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหนุมานหลวงพ่อสุนนี่ขึ้นชื่อลือชามาตั้งแต่สมัยนู้นเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาในยุคกลางหรือยุคปลายๆของหลวงพ่อสุ่นเนี่ยนะครับ พวกไม้พวกหนุมานไม้ลัก หนุมาน ที่แกะจากไม้พุทธซ้อนอะไรพวกนี้หมดลงนะครับ ท่านก็จะใช้พวกงา เนี่ยแกะเป็นพวกหนุมานขึ้นมาอีกนะครับขึ้นมาอีกจนถึงในบั้นปลายในชีวิตของท่าน ท่านมรณภาพในราวปีพ.ศ. 2481 82เนี่ยประมาณนี้นะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่กลิ่น หลวงปู่กลิ่นเนี่ยหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงเนี่ยที่เป็นศิษย์หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะท่านเป็นสหธรรมิกกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันนะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านท่านเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันและหลวงปู่กลิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพให้เนี่ย เป็นเจ้าภาพในงานของท่านให้ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ไปมาหาสู่เป็นผู้ที่มีวิชาเข้มขลังทั้งคู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือประวัติของหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคล ที่เป็นประเภท หนุมานของหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลนะครับ กับคำกล่าวที่ว่าเสือต้องหลวงพ่อปานหนุมานต้องหลวงพ่อสุ่นนะครับ อิทธิฤทธิ์มากนะฮะมีชื่อเสียงมีประสบการณ์มากเลยทีเดียวนะครับหนุมานของ หลวงพ่อสุ่นเนี่ย จะมีอยู่2พิมพ์จะมีอยู่2หน้านะครับ พิมพ์หน้ากระบี่นะพิมพ์หน้ากระบี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะในพิมพ์หน้ากระบี่เนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเยอะนะครับ แล้วก็พิมพ์ หน้าโขนพิมพ์หน้าโขนเนี่ยก็คือจะทรงเครื่อง เหมือนพวกโขนนะแต่งตัวอะไรพวกนี้นะฮะทรงเครื่องงดงามเนี่ยพิมพ์หน้าโขนนะครับ เนี่ยจะมีอยู่2ชนิดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเนื้องานะเป็นเนื้องาแกะนะครับ ก็ถือว่าเป็นของยุคกลางยุคปลายของ หลวงพ่อสุ่นนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพดีกว่านะครับ จะให้ดูภาพ นี่นะครับ พอเราถ่ายภาพแล้วขยายแล้วเราจะเห็นว่านี่แหละครับ หนุมานหลวงพ่อสุ่นนะอันนี้เป็นพิมพ์ หน้าโขนนะครับเป็นหนุมานทรงเครื่องเนี่ยเราจะเห็นการแต่งตัวของเขาเนี่ยนะครับ แกะด้วยความงดงามจริงๆนะเนื้องานี่ เก่ามากนะครับเพราะวางอยู่ในพานนะเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ดีนะครับ วางอยู่ในพาน เนี่ยเราจะดูเห็นไหมความแห้งของงานี่ลั่นล้าวเลยนะครับลั่นล้าวเลย นี่ด้านข้างเห็นไหมครับก็เป็นหนุมานทรงเครื่องนี่แหละครับเห็นไหมครับ บริเวณนี้ค่อนข้างจะเก่ามากนะครับเก่ามาก นี่ ดูง่ายนะครับธรรมชาตินี่ดูง่ายมากนะครับ นี่ จัดจ้านเลยทีเดียวนะครับเนื้องานี่เก่าเก่ามาก เห็นไหมครับ โน่นนะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะการแกะการอะไรนี้แกะจากของมีคมนะครับแกะจากของมีคมแบบเดียวกับพระงาแกะหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเดียวหลวงพ่อเดิมด้วยนะหลวงพ่อสุนเนี่ยนะครับ นี่ด้านหลังเห็นไหมครับ พบเจอยากนะครับพบเจอยากนะที่จะ มีธรรมชาติงดงามแบบนี้นะ นี่เป็นอีกหนึ่งสำนักนะครับที่มีประสบการณ์สูงเลยทีเดียว นี่ โอ้งดงามมากเห็นไหมครับ นี่เราดูอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับงานี่แห้งสนิทจริงๆนะครับงานี้แห้งสนิทมาก นี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ แห้งสนิทมาก แห้งจนผุนะครับงานี่แห้งจนผุนะ เดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะครับ นี่ใต้ฐาน เห็นไหมครับ ใต้ฐานก็เก่าๆนะครับเก่ามีรอยลั่นรอยร้าวด้วยนะ นี่ก็คือหนุมาน ที่ผมให้ดูก็คือตัวเนี้ยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงดีกว่าอย่างนั้นนะครับ ของจริง ความเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยความสูงประมาณนี้นะ หนุมานนะครับหนุมานหลวงพ่อสุน นี่เห็นไหมครับ เก่าประมาณไหนท่านก็ดูเก่าประมาณไหน รีวิวให้ดูธรรมชาตินะครับ โน่น ลิ้น <coughs> ขอโทษนะครับ นี่เก่าสุดเลยนะครับเก่าสุดเลยนะ เนี่ยอยู่บ้านท่านคหบดีนะ เก่าสุดเลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ตัวสูงนะตัวสูงเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับกล้องนี้เลยนะฮะเนี่ยเปรียบเทียบกับกล้องนี้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่รอยแกะเก่ามาก เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าความแห้งความผุของเนื้องาเนี่ย ปรากฏชัดเลยนะครับปรากฏชัด นี่อย่างนี้นะครับ สิงห์ทรงเครื่อง นะเขาเรียกว่า หน้าโขนนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าโขนเป็นพิมพ์ที่งดงามนะครับเป็นพิมพ์ที่งดงามมาก นี่เราดูพวก งาใต้ฐานเนี่ยมีการลั่นการล้าวธรรมชาติของงาชัดเจนนะครับ ตามซอกนะตามซอก นี่นะครับ ด้านหลัง หนุมานตัวนี้ เรียกว่าดูง่ายสุดๆแล้วนะครับ และได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลเก่าแก่ด้วยนะครับ ของหลวงพ่อสุ่นนี่ท่านก็มีเยอะนะมีเยอะนะครับหลวงพ่อสุ่นเนี่ยท่านก็เก็บไว้เยอะ แต่นานๆผมจะได้มาทีหนึ่งนะ นานๆผมจะได้มาทีหนึ่ง อันนี้ก็คือ หนุมานอีกหนึ่งตัวที่ดูง่ายสบายตานะครับ แล้วก็เป็นของที่หายากด้วยนะเป็นของที่หายากยากที่จะเจอนะครับยากที่จะเจอ แล้วยิ่งท่านเก็บมานานนะเก็บมาตั้งแต่ สมัยก่อนนู้นนะครับ เนี่ย เก็บมาในยุคปีพ.ศ. 2400 กว่าๆนู่นนะครับ สวยนะครับตัวนี้ มาดูหนุมานอีกตัวหนึ่งตัวเล็ก ตัวเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเล็กนี่ พุทธคุณไม่เล็กนะครับพุทธคุณนี่ ยิ่งใหญ่เหมือนกับตัวแรกนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าโขนพิมพ์หน้าโขนเหมือนกันหนุมานพิมพ์หน้าโขนอันนี้ตัวเล็กนะครับถ้าเลี่ยมทองเนี่ยจะสวยงามมากสำหรับตัวนี้นะ หนุมานตัวนี้นะครับ นี่ เป็นเนื้องาแกะเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เก่าสุดๆแห้งสุดๆนะครับ ดูรอยปาดดูรอยแกะ ดูงาธรรมชาติของงานี่เห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ยดูคราบไคลเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตามร่องตามอะไรพวกนี้ นี่คือของหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ไปที่มาชัดเจนด้วยนะที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ นี่ งานี่แห้งสนิทเลยนะครับ งานี่เก่าจริงๆนะครับนี่ขนาดไม่ค่อยได้ถูกใช้นะวางอย่างเดียวนะครับ วางอย่างเดียว การแกะเนี่ยโอ้ยแกะงดงามแกะงดงามมาก เห็นไหมครับ เนี่ยดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้ ดูยากอะไรเลยเราดูพวกงานี่ก็เก่าสุดแล้วนะครับ เนี่ยเราดูพวก หายากนะครับหายากมาก เนี่ยใครชอบสายมูใช้ชอบสายบูนี่ต้องอย่างนี้เลยนะครับสายบูสายรักสายเมตตามหานิยมนี่ต้องนี้เลยนะครับ หลวงพ่อสุ่นเนี่ยอีกสำนักหนึ่งก็ เราไม่ควรพลาดนะครับสำหรับนักสะสมนะนักสะสมเครื่องรางเนี่ย อันนี้ก็คือสุดยอดเรื่องหนุมานเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วต้องหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลนะครับ ดูงาดิ งดงามนะครับงดงาม เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นพิมพ์หน้าเป็นพิมพ์เป็นศิลปะหน้าโขนนะครับ เราดูพวกคราบพวกใครอะไรต่างๆนี้นะครับนั่นนะ เก่ามากเก่าสุดๆนะอันนี้เก็บอย่างเดียวนะอันนี้ท่านเก็บไว้อย่างเดียวนะครับ คราบใครจึงจับหนามากนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวเมื่อสักครู่นี้ จะใหญ่กว่าตัวเมื่อสักครู่นี้เราเห็นรอยเซาะไหมเราเห็นรอยเครื่องมือเซาะด้าน ในร่องขาไหมครับ นะฮะ ดูคราบใครที่เกาะตามผนังนั้นไม่ใช่คราบใครใหม่ๆเลยนะครับ ผนังอยู่ใต้นี้เนี่ยแห้งสนิทเก่าสนิทนะครับ ดูดิครับ ดูตามซอกแขน ดูตามร่องสิว ใต้ฐานนะครับ นี่ครับ ผมถือว่าเป็นอะไรที่งดงามนะเป็นศิลปะที่งดงามมากนะครับ เนี่ยดูง่ายทั้งหมดเลยนะครับดูง่ายทั้งหมดที่ท่านเก็บมาเนี่ยเป็นของที่ดูง่ายทั้งหมดเลยโดยธรรมชาติที่ผมซูมให้ดูนะครับ มาดูอันนี้นะครับ เลี่ยมนาคโบราณไว้ เขาเลี่ยมนาคโบราณไว้ นี่ครับนาคโบราณ เลี่ยมนาคโบราณไว้ นี่ อันนี้เป็น หน้ากระบี่นะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หน้ากระบี่พิมพ์หน้ากระบี่ก็จะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเยอะนะครับแต่เรื่องพุทธคุณเหมือนกันนะพุทธคุณเหมือนกันอันนี้อยู่ในกรอบก็ดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นเนื้องาเป็น เนื้องาแห้งๆเลยนะครับ ไม่ค่อยได้โดนอากาศไม่ค่อยได้โดนอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปิดหลังหมดนะครับ เลี่ยมนาคปิดหลัง เลี่ยมนาคปิดหลังเลยนะครับ นี่ไม่ค่อยได้โดนอากาศงาก็จะขาวหน่อยนะครับ พอเลี่ยมมานานแล้วนะเลี่ยมมานานแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของหายากของหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลนะครับ เอาให้ชม4ชิ้นเลยนะครับ4ชิ้น ถือว่าเป็นการรีวิว ถือว่าเป็นการรีวิวเรื่องหนุมานหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลให้กับพี่น้องได้ชม เป็นของหายากเป็นของที่มีประสบการณ์สูงนะครับ นี่ หนุมานนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> ผมติดโควิดนะพูดไปเนี่ยมันเจ็บคอแล้วก็ คอยแต่จะไอนะครับ พี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยอยากจะแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติดต่อทางไลน์มาก็ได้แต่หมายเหตุห้ามถามเรื่องเก๊แท้ใช่ไม่ใช่ถึงไม่ถึงอะไรพวกนี้ไม่ต้องมาถามผมนะเพราะผมไม่ตอบนะครับ ก็เรามาทำความรู้จักพูดคุย กันได้นะครับ หรือพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।